สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาแนะนำร้านบะหมี่ร้านหนึ่งครับร้านนี้จะเป็นร้านเล็กๆนะครับที่ขายอยู่ในตลาดนัดภายในแฟลตทหารเรือซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก นะครับร้านเขาจะชื่อร้านบะหมี่จุกๆนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านของร้านนี้กันครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อลวกบะหมี่นะครับร้านนี้ต้องบอกว่าขายดีมากนะครับทุกคนมีลูกค้ามาต่อคิวซื้อตลอดเลยให้ดูสีสันของบะหมี่นะอื้อหือน่ากินมากครับเมนูของที่ร้านจะมีสามอย่างนะครับมีเส้นบะหมี่เหลืองบะหมี่หยกแล้วก็เกี๊ยวนะหรือจะสั่งเป็นเส้นรวมก็ได้นะครับปกติที่ผมมาซื้อก็สั่งเป็นรวมครับอร่อยดีจังหวะนี้ลุงก็กำลังลวกเส้นบะหมี่พอดีครับหมูแดงของที่ร้านก็จะประมาณนี้นะครับป้าแกก็ตักมาไม่พักเลยนะอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้คือทีเด็ดครับเพื่อนๆนี่กากหมูเขานะจะบอกว่ากรอบมากผมเคยมาซื้อไปกินหลายครั้งแล้วถ้าใครได้ลองแล้วจะติดใจ
เนี่ยของอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ
จริง
มีน้อยด้วย
ของชอบ
สำหรับร้านบะหมี่จุกๆของลุงกับป้าแกจะมาขาย ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ ที่ตลาดนัดแฟลตทหารเรือสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก เวลาบ่ายสามถึงสองทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าหมดก่อนเขาก็เก็บก่อนนะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ครับร้านแกขายราคาแค่สี่สิบบาทเท่านั้นครับถ้าพิเศษก็ห้าสิบนะต้องบอกว่าราคาถูกแล้วก็ให้เยอะด้วยครับแถมอร่อยอีกต่างหากนี่อันนี้ก็เป็นเส้นรวมที่ผมสั่งนะนี่ครับราคาสี่สิบบาทสำหรับผมถือว่าเยอะนะสั่งแค่ธรรมดาสี่สิบบาทก็อิ่มละนี่ครับที่ร้านก็มีรับชำระเป็นเงินสดแล้วก็สแกนก็ได้นะครับยิ่งตกเย็นมาคนยิ่งเยอะนะสำหรับลูกค้าร้านลุงกับป้าแวะมาลองกันได้ครับเพื่อนๆจะบอกว่าลุงกับป้าแกเป็นคนใจดีแล้วก็อัธยาศัยดีมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายหลังจากที่ผมเอามาเทใส่จานที่บ้านแล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่ซอสเข้าไปนะ ต้องบอกว่า สีสันน่ารับประทานมากๆเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อนๆนี่ เห็นแล้วน้ำลายไหลจริงๆเฮ้ยขอตัวไปโซยบะหมี่ก่อนนะครับเฮ้ยไม่ไหวแล้ว